ค่ะได้ยินค่ะ
ครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ก็ ภารกิจของผมอย่างที่บอกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการประสาน IT กับ OT เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำการดูแลระบบของเขาเนี่ยให้มีความปลอดภัยอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขออนุญาตเน้นไปในส่วนของ OT มากหน่อย เพราะผมคิดว่าผู้ฟังทุกท่านเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับระบบ SOC ของ OT ของ IT กันมาพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากที่จะเน้นหนักไปในส่วนของที่เป็น OT นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามยังไงก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยตอบคำถามอยู่กับเราด้วยนะครับ agenda ของผมในวันนี้นะครับ เรามีเวลา 30 นาทีที่จะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากนัก แต่ผมคิดว่าจะได้ความรู้กลับไปครบถ้วนนะครับ วันนี้ไม่มี marketing นะครับ เน้นในเรื่องของเนื้อหาสาระจริง ๆ นะครับ โดยช่วงแรกผมจะเล่าให้ฟังก่อนในเรื่องของ challenge นะครับว่า challenge เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในปัจจุบันที่ทำให้เราต้องเข้าไปดูแลในระบบทั้ง IT แล้วก็ OT นะครับ หลังจากนั้นก็มาคุยในเรื่องของ SOC นะครับ แล้วก็ Journey นะครับ เราควรจะ ทำ SOC ให้มันอัตโนมัติยังไงนะครับ รวมทั้งการดูแล SOC ให้มัน cover ส่วนที่เป็น OT ด้วยนะครับ แล้วก็มาสรุปสั้นๆในช่วงท้ายนะครับ เริ่มกันเลยครับ challenge ของเรานะครับ ซึ่งเราจะทราบอยู่แล้วว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ผ่านมา 2-3 วันนี้คงพูดถึงกันมากอยู่แล้วในเรื่องของ attacker ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือมี resource เนี่ยหรือว่ามีเทคนิคใหม่ ๆ เนี่ยเข้ามาโจมตีเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทะลุทะลวงผ่านเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมทั้ง มันมีการทำ digital transformation เนี่ยในหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองแล้วก็เอกชนนะครับ ซึ่งรวมทั้งมีการที่จะ ทำการเชื่อมต่อระบบ OT เข้ากับ IT นะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ในการโจมตีหรือที่เราเรียกว่า attack surface เนี่ยมันขยายออกไปนะครับ มีพื้นที่ที่ถูกโจมตีมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของ OT กันนะครับ ซึ่ง การที่เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยในปัจจุบันมันคงจะยากแล้วนะครับ เราควรจะต้องมี ระบบนะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ให้สามารถที่จะป้องกันการโจมตีมาในช่องทางต่างๆนะครับ รู้เท่าทันเทคนิค procedure ใหม่ๆนะครับที่ attacker นำมาใช้นะครับ เพื่อทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับคุ้มครองบริษัทของเรานะครับ ระบบของเราให้มันมีความปลอดภัยทั้งกับระบบนะครับ กับเงินของเราแล้วกับความปลอดภัยของพนักงานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับมองหาหรือว่าพยายามที่จะทำการจัดตั้งระบบ SOC ขึ้นนะครับ ซึ่ง ส่วนของ SOC เนี่ยมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่จะเข้ามาช่วยทำงานแทนคนแล้วก็ process นะครับ เราต้องการอะไรบ้างในการที่จะ สร้างระบบ SOC นะครับ ก็พวกเรารู้กันดีต้องการคนต้องการ process ต้องการเทคโนโลยีนะครับ แต่หลังๆ เนื่องจากว่าเรามีปัญหาในเรื่องของคนนะครับที่น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ยุ่งด้วยนะครับทำให้เราเริ่มที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยคนนะครับในการทำ process ต่างๆนะเพราะนั้น ใน สี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายมือเนี่ยฮะที่เป็นสีส้มเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยทำให้ process เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับภัยคุกคามได้ทันท่วงทีนะครับเหตุการณ์บางเหตุการณ์อย่างเช่นเราเกิด ผลกระทบเกิด malware ที่มีผลกระทบสูงเนี่ยนะครับเราจะมารอใช้ process ใช้คนเข้ามาดูแลมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนคงทราบดีในปัจจุบันเราใช้ tool เข้ามาช่วยหมดนะในเรื่องของการทำยกตัวอย่างเช่นการทำ incident response นะครับแล้วก็ tool ทางด้านซ้ายมือผมว่าหลาย ๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะไป discover ว่ามี asset อะไรสแกนช่องโหว่ของ asset ที่มีความสำคัญนะครับ รับ log มาทำการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของ SIEM นะครับ แล้วก็ log บอกให้เราทราบว่าตอนนี้เราโดนภัยคุกคามโดนโจมตีไหมนะครับรวมทั้งกับการที่เราจะไป feed เอา Threat Intelligence มาจากภายนอกที่ทำให้ระบบ SOC ของเรามันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับมีการทำในเรื่องของการตรวจสอบว่าระบบของเราเองเนี่ยมันมีการ comply กับ compliance นะครับพรบต่างๆ หรือไม่นะครับ สามารถที่จะช่วยให้เรามองหาภัยคุกคามที่เป็นแบบที่เป็น advanced นะครับหรือการ โจมตีที่เป็นรูปแบบใหม่ได้นะครับ สามารถที่จะช่วยให้บุคลากรใน SOC เนี่ยเข้าไปช่วยทำในเรื่องของการ analytics การค้นหาหรือการทำ hunting malware ใหม่ๆนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยรวมถึงการทำ response ที่ผมกล่าวไปนะครับ การเชื่อมต่อในเรื่องกับระบบที่เป็น ticketing system เนี่ยนะก็เป็นเรื่องสำคัญเพื่อจะทำให้การ manage case เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมานะครับที่อยู่ ในสี่เหลี่ยมสีส้มเนี่ยนะครับมันมีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ การทำงานของเครื่องมือเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเป็น process เป็น workflow นะครับแล้วก็ทำงานเคลื่อนไหวเป็นแบบอัตโนมัติทำให้การทำงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราจะไป run process แบบ manual เพราะนั้น SOC ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจาก SOC ที่ใช้คนเยอะๆเนี่ยไปเป็น SOC ที่ มีบุคลากรน้อยลงนะครับแต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นโดยการที่นำ tool เข้ามาช่วยนะครับ คราวนี้ระบบ OT เป็นยังไงนะครับมีผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ผมจะโฟกัสในส่วนที่เป็น OT นะครับ OT ย่อมาจากคำว่า Operational Technology นะครับ ซึ่ง OT นี่ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำอยู่ในสายโรงงานคงจะทราบดีนะก็คือเป็นระบบที่ควบคุมนะมอนิเตอร์ก่อนนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ควบคุมเครื่องจักร ในโรงงานนะครับ ควบคุมมอเตอร์ ควบคุมวาล์วควบคุมมิเตอร์นะครับ ควบคุม robot นะครับ ควบคุมแขนกลนะครับ เพื่อจะผลิตอะไรในโรงงานนะครับ ซึ่งจะถูก ควบคุมโดย ส่วนกลางที่เรียกว่าระบบ SCADA นะครับนี่ก็คือระบบ OT นะครับที่ใช้ตามโรงงานต่างๆ ซึ่ง ระบบ OT ตอนนี้มันไม่ได้ใช้แค่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หน่วยงานที่เป็น critical infrastructure หลาย ๆ หน่วยงานนะครับหรือเกือบทั้งหมดเนี่ย มีระบบ OT อยู่ข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานนะครับ หรือปิโตรเลียมเนี่ยนะครับมีการใช้ระบบ OT กันหมด ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าระบบ OT มันถูกโจมตีเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบค่อนข้างสูงกว่าระบบ IT อีกนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถที่จะความต่างที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะกระทบไปกับ ชีวิตของคนได้ เพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานต่างๆ รวมทั้ง หน่วยงานระดับชาติที่ดูแลในเรื่องของ Cyber Security เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของ OT Security เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นเราก็จะมาทำความปลอดภัยให้กับระบบ OT นะครับ ซึ่ง SOC ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น Standard หรือ Security Framework ไหนก็ตามนะที่ใช้ ในการทำให้ระบบ OT มีความสำคัญเนี่ยนะจะมีเรื่องของ SOC เนี่ยเข้าไปเป็นแกนนะครับหรือว่าเป็นตัวหลักในการดูแลความปลอดภัยนะครับให้กับระบบ OT ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับพูดถึงระบบ โครงสร้างระบบหรือ architecture หรือสถาปัตยกรรมนะที่เชื่อมต่อกันระหว่าง OT กับ IT นะครับด้านบนเป็น IT นะครับถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงตามโมเดลของโลก OT เนี่ยเขาจะเรียกว่า Purdue Model นะครับจะแบ่งระบบ IT กับ OT ออกเป็นเลเวลนะครับเลเวล 4 5 เนี่ยจะเป็นระบบ IT นะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในแหละนะครับเป็น Enterprise Network นะครับด้านล่างนะครับตั้งแต่เลเวล 0 จนถึงเลเวล 3 เนี่ยนะครับจะเป็นระบบ OT นะครับก็นึกภาพก็เป็นระบบนะที่อยู่ ในโรงงานนะครับแล้วจะมีเลเวลที่อยู่ตรงกลางเรียกว่าเลเวล 3.5 นะครับเลเวล 3.5 นี่จะเป็น DMZ Zone นะครับที่กั้นขวางนะครับระหว่าง ระบบ OT กับระบบ IT ซึ่งมันก็จะเหมือน DMZ ของฝั่ง IT ที่เราจะเอาอุปกรณ์ Security ต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปวางนะครับเพื่อจะดูแลความปลอดภัยให้กับระบบ OT ซึ่งอุปกรณ์ Security เหล่านี้นะครับมันต้องสามารถที่จะเข้าใจโปรโตคอลที่ใช้อยู่ในระบบ OT ตรวจสอบการโจมตีเพื่อยังที่ไปยังเครื่อง SCADA ที่อยู่ใน OT นะครับรู้ช่องโหว่ของระบบ OT หรือเครื่อง SCADA ที่ใช้อยู่ในระบบ OT พูดง่ายก็คือมันต้องเข้าใจระบบ OT มันถึงสามารถที่จะดูแลความปลอดภัยได้ เพราะนั้นในโลกของ OT มันก็จะมี tool คล้ายๆกับ IT ที่เข้าไปช่วยดูแลความปลอดภัย ตั้งแต่ระดับการแบ่งแยก network การจัดโซนนะครับซึ่งระบบ OT เขาจะเรียกว่าการทำ segmentation นะครับก็จะใช้ firewall เหมือน IT นี่แหละที่ไปวางนะครับแยกส่วนงานที่มีความแตกต่างกันออกจากกันนะครับซึ่งในระบบ network ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีตัว firewall กระจายอยู่นะครับเพื่อจะทำการแยก network ออกเป็นส่วนๆนะครับเป็นบล็อกๆตามที่แสดงในภาพเลยนะครับแล้ว โซนที่ผมบอกไป 3.5 เนี่ยเราก็จะเอาอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่คล้ายๆกับฝั่ง IT เนี่ยไปวางไม่ว่าจะเป็น Sandbox Deceptor นะครับอุปกรณ์พวก NAC นะครับหรือว่า SOC เนี่ยเราก็จะเอาไปวางไว้ใน level 3.5 นะครับนี่ก็คือเป็น Architecture หรือสถาปัตยกรรมคร่าวๆนะที่ทำการเชื่อมต่อระบบ OT เข้ากับ IT เพราะนั้นก็จะเห็นเหมือนกันเลยว่าอุปกรณ์ Security เนี่ยมันคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่า มันมีความเพิ่มเติมเข้ามาตรงที่มันต้องเข้าใจโลกของ OT ด้วยนะครับมันหลักการทำงานนะถ้าเกิดเราจะสร้าง SOC เนี่ยมันก็ ไม่ต่างกันนะก็ให้อุปกรณ์ Security ที่อยู่ในระบบนะหรือว่าตัว device เองเนี่ยนะครับส่งข้อมูลนะครับที่เป็น log เนี่ยมาให้ SIEM นะครับแล้ว SIEM ก็ทำในเรื่องของ correlation ทำในเรื่องของ analytics นะครับแล้วก็ส่งต่อไปให้ SOAR นะครับเพื่อจะทำในเรื่องของ incident response แบบ real time ต่อไปนะครับแต่เมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดถึง SIEM ผมพูดถึง SOAR แล้วมันมีความจำเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ SOC journey กันว่าการจะทำ SOC เนี่ยจะ journey ไปเนี่ยควรจะเลือกใช้ solution แบบไหนก่อนนะครับ ซึ่งผม follow ตาม Hype Cycle ของ Gartner นะครับซึ่งเอาเป็นสาระสำคัญแล้วกันนะครับไอ้ solution ที่มันจะเริ่มเข้าไปเป็นปัจจัยสำคัญแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องเป็น SIEM นะครับ SIEM ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ นะครับ SIEM นะครับซึ่งมันจะเริ่มไปติดลมบนละขวาสุดนี่คือติดลมบนนะครับพวก solution ที่เป็น VA นะครับซึ่งเป็นเรื่องแรกเลยตามพรบไซเบอร์ที่เราต้องทำกันนะครับก็คือประเมิน ช่องโหว่ต่างๆ หรือประเมินความเสี่ยงนะไอ้นี่มันติดลมบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่องซ้ายมือติดลมบน นะครับ ช่องขวามือโทษครับไม่รู้ทางผู้ฟังนี่ซ้ายหรือขวานะครับ ช่องริมแล้วกันที่ laser point อยู่เนี่ยนะครับติดลมบนไปแล้วนะจะเห็นว่า tool ของ SOC ที่มันกำลังจะตามไป ผมว่ามันเป็นแกนกลางของ SOC เลย ทุกคนทราบก็คือตัว SIEM นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับดูเหมือนว่ามันตกลงมานะครับ แต่จริงๆมันกำลังจะข้ามไปสู่ แสงสว่างละตัวที่กำลังจะเจิดจ้าแบบไวๆนี้แล้วก็คือตัว SOAR นะครับซึ่งผมจะพูดถึง SIEM กับ SOAR นะครับ tool อื่นๆที่จำเป็นที่เราจะต้องมี ในระบบเพื่อจะทำให้การทำงานของ SOC มันมีประสิทธิภาพนะครับว่าจะเป็น EDR เรื่องของ Threat Intel NDR พวกนี้หรือว่าจะฝั่งเนี้ยนะครับที่ขึ้นไปด้านบนคือ XDR แล้วก็ Digital Risk Protection Services เนี่ยพวกนี้ก็ยังต้องมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเพียงแต่ว่าวันนี้ผมเน้นนับตัวแก่นกลางนะครับ ก็คือตัว SIEM แล้วก็ตัวมาช่วยทำ response ก็คือตัว SOAR นะครับ ซึ่งถ้ามาดู journey มันก็จะเห็นว่าด้านบนพอดีเลย อันนี้เป็น SOC journey นะครับ ที่มีการ map มาแล้วผมมา revise ให้มันเหมาะกับ บริบทของ Modern SOC นะครับ ฝั่งบนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tool ในการทำ monitoring นะครับ ฝั่งล่างเนี่ยจะเป็น tool ทำในเรื่องของ detection and response นะจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่า basic basic เนี่ยนะครับจะเป็นตัวล่างก็เป็นพวก log analytics นะครับพื้นฐานเป็นพวก SOC แบบง่ายๆ mini SOC นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มนะความสามารถไปเป็น XDR ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีงบประมาณมากขึ้นนะให้คนจากภายนอกเข้ามาช่วยทำในเรื่องของ manage Incident Response นะครับหรือว่าทำ SOC as a Service นะครับก็สามารถทำได้เป็น journey ขยับไปเรื่อยๆ ให้ระบบ SOC เนี่ยเรามีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะนั้นขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีความ mature มากขึ้นนะครับซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะขึ้นไปเรื่อยมันจะมีความ mature มากขึ้น ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของ tool ที่ใช้ในการ monitoring เนี่ยนะครับตัวสำคัญเลยด้านบน 2 ตัวมันก็คือ SIEM กับ SOAR นะครับเป็นที่มาว่าผมจะโฟกัส 2 ตัวนี้กับระบบ OT นะครับในวันนี้นะครับก็คือจะเล่า use case ของ SIEM นะครับสำหรับ IT และ OT แต่โฟกัสไปที่ OT ตัว SIEM ก่อนนะครับ use case ว่ามันมาช่วย OT ได้แล้วหรอในปัจจุบันนะครับ ลักษณะการทำงานอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะครับระหว่างระบบ SOC ที่ใช้กับ OT กับ IT แค่เข้าใจบริบทเข้าใจพฤติกรรมนะครับแต่นี่มันเป็นตัวหลักสำคัญเลย เพราะว่า SOC ในฝั่ง IT เนี่ยมันจะไม่เข้าใจอีเวนต์หรือว่า incident ที่เกิดขึ้นในฝั่ง OT นะครับเพราะฉะนั้นแกนหลักสำคัญเวลาเราทำ SOC ให้ OT เนี่ยนะครับต้องมองในเรื่องของการเข้าใจนะครับเหตุการณ์หรือ incident ที่เกิดขึ้น ในฝั่ง OT เช่น incident ที่เกิดขึ้นในฝั่ง OT เช่น อุณหภูมิเปลี่ยนไปจาก 25 องศาเป็น 45 องศาเนี่ยทำให้เสียชีวิตได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับพัดลมเปลี่ยน speed จาก 5 มาเป็น 2 มันอาจจะทำให้มันมีความร้อนในตัวเครื่อง machine เนี่ยมันมีความสูงขึ้นอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในระบบ OT ซึ่ง เราจะไม่สนใจเลยในระบบ IT แล้วระบบ SOC ที่อยู่ใน IT เนี่ยจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ เพราะนั้นก็ make sure ว่าถ้าเราจะเอา SOC มาใช้กับ OT เนี่ย SOC เขาต้องสามารถที่จะเข้าใจ event นะครับ แล้วก็ทำการ convert event เหล่านี้นะครับเป็น incident ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็น incident นะครับเพราะฉะนั้นหลักการทำงานของมันก็คือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับในโลกของ OT มันจะเป็นพวกเครื่องจักรต่างๆ อุปกรณ์ทางไฟฟ้านะครับเขาก็จะส่ง log ออกมานะครับหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพวกเราเข้าใจ SOC กันดีส่วนใหญ่เราจะเน้นไอตัว security event ที่ generate มาจากอุปกรณ์ security นะครับถ้าเกิดว่าในระบบของ OT ที่ผมโชว์รูปให้ดูก่อนหน้านี้ อุปกรณ์ที่จะช่วยส่งข้อมูลมาให้เราเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวกที่เป็น segmentation firewall นะครับหรือว่าพวกที่เป็น endpoint detection and response ที่ไปลงตามเครื่อง SCADA พวกนี้เขาจะ generate ข้อมูลนะครับมาให้เรา เพราะฉะนั้นพอจะ generate ข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาเข้าส่งขึ้นไปข้างบนไปที่ตัว SIEM ซึ่งตัว SIEM ที่อยู่ในโลกของ IT และ OT เนี่ยมันสามารถที่จะ correlate ข้อมูลทั้งฝั่ง IT กับ OT เข้าด้วยกันนะทำให้ context นะครับในเรื่องของการโจมตีเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือจะ correlate แยกก็ได้นะครับไม่ผิดขอให้รู้ให้ได้ว่าตอนนี้มันมี incident เกิดขึ้นในฝั่งของ OT ตอนนี้โดนโจมตีแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำในระบบ SIEM เพราะฉะนั้น SIEM ก็ต้องดูใหม่ว่าไอ้ device ที่เขาเคย support นะครับ vendor ที่เขาเคย support เนี่ยนะครับถ้าเราจะให้เขา monitor ฝั่ง OT ด้วยเนี่ยเขา support vendor ในฝั่ง OT ไหมเช่นยี่ห้ออย่าง เพื่อนๆผมก็อย่างเช่น Claroty Tenable นะครับ Nozomi Dragos พวกนี้นะเป็น vendor IDS ในฝั่งของ OT แล้วอุปกรณ์ที่เป็น segmentation firewall ก็อย่างของ Fortinet เองยี่ห้ออื่นๆ ที่เขาสามารถที่จะเป็น segmentation firewall ได้ อุปกรณ์ Deceptor นะครับเหยื่อล่อนะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ SCADA พวกนี้นะครับมันมียี่ห้ออะไรบ้างเนี่ย SIEM ต้อง support support ในที่นี้ก็คือมี parser ที่จะไปทำการ normalize log เอา log มาทำการมาใช้งานต่อได้นะครับ เราก็ต้องไปดู list ตรงนั้นนะพอเลือกใช้ SIEM เหมาะสมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ SIEM ที่ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ add device นะครับ ของโลกของ OT ได้แหละนะครับ เพราะนั้นตาม step ในการทำงานของพวกเราเลยอย่างเช่น NIST หรือของ framework ต่างๆ ก็ตามเนี่ยเรา add device เข้ามาแล้วเราก็จะทำการจัดกลุ่มว่ากลุ่มไหนที่มัน critical ต่อ business ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง make sure ว่า SIEM ที่เรามีเนี่ยสามารถที่จะ add device ของ OT เข้ามาได้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะเครื่องที่เป็น SCADA เนี่ยต้อง add เข้ามาได้ทั้งหมด ให้ได้ทั้งหมด หลังจากนั้นก็ทำการ monitor นะครับ แล้วเวลา add เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยจะดีมากเลยถ้ามันสามารถที่จะจัดอุปกรณ์ให้ไปอยู่ในเลเวลต่างๆ ตาม Purdue Model ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมเวลา add device เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า device ประเภทนี้มันเป็นเครื่อง SCADA นะครับ เครื่อง SCADA มันควรจะไปอยู่ในสมมุติว่าเป็นเครื่อง SCADA เครื่อง SCADA มันควรจะไปอยู่ในเลเวล2อย่างเงี้ยมันก็จะบอกเลยว่าเครื่องนี้อยู่ในเลเวล2นะครับแล้วมันก็จะไปแบบเป็นเลเวลให้เราจะมีแผนผังเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ให้ดูแบบ plain ๆยังไม่สวยก่อนว่าพอเรา add device เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะบอกให้เราทราบได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็น SIEM ในฝั่ง OT เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันจะมีตอนนี้ device ที่อยู่ในเลเวล1มีกี่อัน2มีกี่อัน3มีกี่อัน ส่วนใหญ่ที่เราจะมอนิเตอร์เนี่ยจะเป็น device ใน layer 3แล้วก็2 1เนี่ยมันจะเป็นพวกอุปกรณ์พวกที่เป็นเซนเซอร์ปั๊มวาล์วมิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะโดนเจาะได้ ยากค่อนข้างยากนะครับ รวมทั้ง Impact มันไม่เยอะมากนะครับ แต่เราจะอยากจะมอนิเตอร์ก็ไม่ผิดนะครับ เราก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้แต่ตามหลักการแล้วเราควรจะ add เข้ามาแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นเลเวล2เนี่ยที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยเรามาจัดเป็นกลุ่มพิเศษนะเพื่อจะได้มอนิเตอร์หรือเลเวล3นะครับที่เป็น ตัวเซิร์ฟเวอร์อื่นๆที่มีความสำคัญนอกจากเลเวล2แล้วเนี่ยจากนอกจากเครื่อง SCADA แล้วเนี่ยเราเอามาจัดรวมกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้เขารวมเป็นเลเวลเลยนะครับพอมารวมกันเสร็จปุ๊บนี่สามารถที่จะมอนิเตอร์ต่อได้ว่าตอนนี้ เครื่องที่อยู่ใน เลเวลเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในเลเวล3ตอนนี้มันมี incident เกิดขึ้นไหมนะครับซึ่งตอนนี้เลเวล3เริ่มมาแล้วเริ่มมี incident แล้วนะครับแต่ว่าเลเวล0เนี่ยโทษครับเลเวล2นะครับที่ SCADA อยู่เนี่ย เครื่อง SCADA อยู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหรือเครื่อง DCS อยู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีคำว่า SCADA กับคำว่า DCS นี่ก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในฝั่ง OT นะครับผมสำหรับคนที่มีตอนที่ผมอธิบายช่วงแรกไปนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า มันมีนะมันมีระบบ SIEM ของโลกของ OT นะครับมันมากไปกว่านั้นมันสามารถที่ทำในเรื่องของการ define rule มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไอ SIEM พวกนี้นะครับเขาจะมี define rule มา detect เลยเช่น traffic จาก level 2ไม่ควรจะ เลเวล3ไม่ควรจะข้ามไปเลเวล1นะครับถ้าเกิดว่าเรา on rule detect traffic ที่มีการข้ามจาก3ไป1เนี่ยให้มัน alert อย่างเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะ define เอา rule เหล่านี้มาใช้ปกติเนี่ยมันจะมี out of box มาให้แล้วนะครับ rule ที่ใช้ในการเหมือนกับ SIEM ในฝั่ง IT เลยนะครับมี rule มาให้ที่ใช้ monitor สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในฝั่ง OT มาให้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับแล้วก็มาเลือกใช้ว่าเราสนใจ rule ประเภทไหนนะเพื่อจะให้มันทำการ detect event ที่เกิดขึ้น ในระบบ OT ได้นะครับกำหนด rule เหมือนกันครับพอกำหนด rule เสร็จแล้วปุ๊บมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับในฝั่ง OT มันก็จะ gen alert นะครับโดยเฉพาะ ในส่วนที่เป็น incident ก็คือ event ที่มันมี impact สูงๆเนี่ยมันก็จะไฮไลท์มาให้ด้วยว่าเนี่ยมันเป็นcritical นะอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะการทำงานมันก็จะเหมือนฝั่งของ IT เลยจาก event มาวิเคราะห์ต่อนะครับ matching กับ rule ก่อนนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ต่อว่ามันมี impact ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามี impact ก็ฝาก flag มันว่าเป็น incident นะพอเป็น incident เสร็จเราก็ไปเข้าสู่กระบวนการในการทำ response นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง dashboard นะครับในฝั่งของ SIEM ฝั่งของ OT สิ่งที่เขาสนใจดูนะครับเขาก็จะสนใจดูในเรื่องของ incident ที่เกิดขึ้นในฝั่งของ OT มี incident อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มีการเชื่อมโยง traffic จากอุปกรณ์ที่อยู่ใน OT level 1 ที่มันอยู่ลึกๆนะครับ ไปภายนอกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไปภายนอกอย่างเช่น มีการเชื่อมต่อไปภายนอกตามรูปที่เป็น map อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นจำนวนมากอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะเราก็ควรจะต้องทำ analytic drill down ลงไปว่าเอ๊ะมันเชื่อมต่อไปที่ไหนบ้างนะครับเราก็สามารถที่จะมาเช็คในเรื่องของ destination นะครับว่า geolocation มันอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ควรจะไปทำการ enrichment มันดูว่าไอเว็บไซต์เหล่านี้นะครับมันเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับหรือว่าเอาพวกที่เป็น Threat Intel IOC เนี่ยมาทำการปั่นเพิ่มนะครับ ซึ่งปกติมันจะปั่นให้อยู่แล้วนะพวก SIEM เนี่ยมันก็จะมี IOC มาให้อยู่แล้วนะครับเราก็จะควรจะต้องมี IOC ในฝั่ง OT ด้วยว่าไอเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยมันเป็นยานแม่ของ malware ในฝั่งของ OT อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่ามันมี connection จากระบบที่อยู่ในเลเวล1นะครับที่มันควรจะเป็นพวกที่เป็นเครื่อง PLC เนี่ยคุยกับโลกของอินเทอร์เน็ตภายนอกเนี่ยแล้วไอ้เครื่องที่มันไปคุยด้วยเนี่ยมันเป็นยานแม่ของ malware นะครับอย่างเช่น Stuxnet อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะรู้แล้วว่าเออนี่มันจะต้องเป็น incident แล้วนะ เราจะได้ใช้SOAR ในการบริหารจัดการนะครับหรือมากไปกว่านั้นเนี่ย vendor หลาย ๆ vendor เนี่ยสร้าง ตัว report ที่เป็น MITRE ATT&CK เลย map ให้เลยว่า อีเวนท์ที่เกิดขึ้นในฝั่ง OT นะครับ มันเกิดจากการใช้เทคนิค tactic procedure อะไรของผู้โจมตี นะพอเรารู้เทคนิคแล้วเนี่ยเราจะได้ทำการ response ได้เร็วขึ้นนะครับ มันเอาไป map กับ MITRE ATT&CK MITRE ใน MITRE framework ให้เลย MITRE report ให้เลยนะครับ แล้วก็จะทำงานง่ายขึ้นโดยเขาจะมีการ predefine rule มาทำการ matching ให้แล้วมี logic มาให้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าเจอ log อย่างนี้มันจะรู้แล้วว่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับ มันมีการอย่างตรงนี้นะครับที่ผมวงๆอยู่เนี่ยมันมีการ run unauthorized command นะครับใช้ command ที่ไม่ได้รับอนุญาตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมา map กับเทคนิค tactic procedure ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะดิวดาวเข้าไปดูต่อได้ว่าแล้วเราจะremediate นะครับ หรือทำตาม recommendation อะไรนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับในฝั่งของ IT เลยนะครับ แล้วท้ายสุด นะครับ ท้ายสุดนี้นะครับในส่วนของ SIEM นะฮะ Threat Intel เราต้องดูด้วยว่า vendor ที่เอามาใช้เป็น SIEM ฝั่งของ OT เนี่ยนะครับตัว Threat Intel ที่มาจาก vendor นะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันรองรับ Threat Intel ที่เป็น OT หรือเปล่า นะครับ หรือ ถ้าเกิดว่าเราใช้ third party ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอา SOAR มาใช้ใน section ต่อไปเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะทำงานร่วมกับ Threat Intel Vendor หลาย ๆ vendor เนี่ยแต่ละ vendor ที่เราเลือกมาเนี่ยมันต้องมี IOC ของฝั่ง OT ด้วยนะครับนั่นก็คือภาคของ SIEM คราวนี้มาดูในฝั่งของ SOAR นะครับ ในแบบที่เร็วๆ นิดนึงนะครับ SOAR เราจะเข้าใจมันว่าเป็น tool ที่ช่วยในการทำ response รับ incident มาจาก SIEM และ SIEM จะบอกว่าเกิด incident แล้วนะ ตอนนี้มี event ที่ harm มี impact สูงกับระบบ ตอนนี้มันทำให้เครื่อง SCADA knock ละ down ละนะคุณต้องทำอะไรบางอย่างละนะครับ ซึ่ง SOAR ก็จะมาทำการวิเคราะห์ซ้ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเอาข้อมูลนะครับ ที่สงสัยว่าเป็น malware ตัวที่จะมาโจมตีเนี่ยไป เช็คกับ vendor ที่ให้บริการเรื่องของ IOC ต่างๆนะครับ เช็คซ้ำในหลาย ๆ vendor ดูที่มาที่ไปมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ภายนอกที่มันมีความน่าสงสัยหรือเปล่า เครื่องที่ถูกโจมตีมันมีช่องโหว่ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีนี้หรือเปล่า เช็คทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ run playbook playbook คือ workflow ที่จะเข้าไปทำการสั่งการให้ระบบเนี่ยมันกลับมา สู่สภาพปกตินะครับ หรือกำจัด malware ออกไปหรือทำการ contain ให้ความรุนแรงของ malware นั้นเนี่ย มันมีความรุนแรงน้อยลงนะครับ ซึ่งสิ่งที่หลายทั้งปวงที่ผมพูดมานี่คือหน้าที่ของ SOAR นะครับ นะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ว่าการทำงานมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า จะเห็นว่าที่ alert dashboard เนี่ย SOAR จะได้รับ alert มาจาก SIEM นะครับแล้วมันมีตัวอย่างอันนี้แล้วกันอันล่างเขาบอกว่ามันมีการดาวน์โหลด configuration นะครับไอตัว SOAR มันก็จะช่วยทำให้เรา confirm ได้ว่าเอ้ยมันน่าสงสัยหรือเปล่า มันก็จะทำการแตกเป็นกราฟให้นะครับ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแตกเป็นกราฟให้ว่าเอ้ย alert เนี้ยมันมีการเชื่อมต่อไปกับ เครื่องอื่นๆนะครับ หรือว่ามีการเชื่อมต่อกับ IOC นะครับเชื่อมต่อกับ IOC indicator ก็คือเชื่อมต่อกับเครื่องที่น่าสงสัยนะครับ หรือมีการสัมผัสกับไฟล์ที่น่าสงสัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันโชว์เป็นกราฟนี้ให้ ถ้าเกิดว่ามันยุ่งวุ่นวายอยู่ตรงนี้ alert มันไปเชื่อมต่อกับอะไรเต็มไปหมดเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันน่าจะไม่ดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเขียน playbook ไปเชื่อมต่อได้ว่าไอ้เครื่องที่มันทำการดาวน์โหลด configuration นี่มันมาจากภายนอกไหมหรือ มันเป็นเครื่องที่เคยถูกสงสัยเป็น suspicious นะครับ ที่อยู่ในฐานข้อมูลของ vendor ที่ให้บริการ IOC หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของที่เป็น SOAR ในฝั่งของ OT เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ map ต่อไปด้วยว่า alert เนี้ยมันไป affect เครื่องอะไรและเครื่องเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่เลเวลไหนนะครับตอนนี้มันอยู่ในเลเวล1อย่างเงี้ยเราอาจจะ ไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลเวล2เป็นเครื่อง SCADA เนี่ยเราต้องซีเรียสละเพราะฉะนั้นไอ้ severity เนี่ยมันจะไม่ low แล้วมันอาจจะเป็น medium หรือ high อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นพอเราเห็นเหตุการณ์แล้วนะครับ เราก็จะ run playbook นะครับเขาก็จะมี suggest playbook มาให้ว่าเออถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ว่าสงสัยว่า เครื่องที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยนะมันอยู่ภายในเป็นเครื่องภายในนะครับ แล้วเครื่องนี้มันมี incident ที่เกี่ยวข้องเต็มไปหมดเลย พยายามที่จะไป move ไปหาเครื่องไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ มีการ move ไปหาเครื่องอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับ มีการพยายามที่จะเข้าถึงนะครับ service ของเครื่องอื่นๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีความน่าสงสัยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากที่ทำการ run playbook ที่จะไปทำการปิด port ที่เชื่อมนั้นคือเครื่องนั้นเชื่อมต่ออยู่ เราก็ run playbook นะครับ ก็กดตรง playbook ที่เขา recommend มาให้ แล้วมันก็จะมี playbook auto recommend มาให้เลยพวก tool SOAR เนี่ยเราก็จะทำงานง่าย predefine มาให้นะครับ หลังจาก run เสร็จแล้วก็มีมาดูผลลัพธ์ที่ dashboard เราว่าวันนี้เรามี incident เท่าไหร่ อย่างตอนนี้มี incident 13 นะ impact เงินเท่าไหร่นะครับ กระทบกับ asset เท่าไหร่นะครับ เรา ใช้เวลาในการ solve นะครับ เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ mean time เท่าไหร่ ทั้ง alert ทั้งหมดแล้วก็ incident ทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะดู performance ของการปฏิบัติงานของ SOC เรา จากหน้า dashboard ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสุดท้ายมาดูตัวอย่างของ นะครับ สุดท้ายมาดูตัวอย่างของ playbook นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ playbook ว่ามันมีเงื่อนไขได้ด้วยว่านะครับมีเหตุการณ์ที่ เจอว่าเครื่องหนึ่งน่าสงสัยนะพยายามที่จะไปดาวน์โหลด configuration เขานะครับ หลังจากนั้นมา confirm กับคนก่อนนะครับว่าให้ทำ action ต่อไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็นเครื่องที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ SCADA เนี่ยอาจจะไม่อยากให้มันทำ auto อาจจะต้องการทำ manual อ่ะอันนี้อนุญาตให้ทำ auto มันก็มา run step ต่อนะครับ ไปปิด port ที่ ไปสั่ง endpoint ที่รันอยู่บนเครื่องของเครื่องนี้ให้ทำการ quarantine ตัวมันนะครับหรือปิด port ที่เครื่องนี้เสียบต่ออยู่ก็ได้นะครับทุกอย่างการไปคุยกับสวิตช์นะการไปคุยกับอุปกรณ์ Security ต่างๆเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติหมด ถ้าเกิดว่าเรามี SOAR นะครับทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของ SIEM กับ SOAR นะครับซึ่งมันเป็น tool หลักสำคัญที่ใช้อยู่ในระบบ SOC นะครับแต่มันก็จะมี tool อื่นๆอยู่นะครับที่จำเป็นกับระบบ SOC นะครับวันนี้คงไม่ได้ไปลงรายละเอียดในส่วนนั้นนะครับคงเน้นตัวหลักก่อนนะครับซึ่งหลังจากเรามี SIEM มี SOAR แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะช่วย improve ในเรื่องของ security ลดแรงนะครับแล้วก็ช่วยทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่าย downtime นะครับความปลอดภัยของคนนะครับสุดท้ายเลยก็ฝากไว้สไลด์หนึ่งนะครับ Fortinet มีโซลูชันทางด้าน Cyber Security ครบวงจรนะครับ SOC ก็เป็นโซลูชันหนึ่งนะครับที่ Fortinet โฟกัสอยู่นะครับแล้วก็ Security อื่นๆในฝั่ง OT ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ Fortinet ได้ดันตัวเองมาเป็น leader ของ Cyber Security Vendor แล้วเพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจโซลูชันต่างๆทางด้าน Cyber Security ก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานของ Fortinet ได้ ขอบคุณมากครับ ประมาณนี้ครับ ตรงเวลาพอดี
ค่ะ